สวัสดีครับ จากร้าน Sawasdee POS นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox ตัว Newland นะครับ บี เอส แปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็น Bluetooth Barcode Scanner นะครับ ขนาดจิ๋วนะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว Bluetooth Scanner ที่ราคาดีนะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth จริงๆ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยที่ทำมาบางยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นตัว Bluetooth ระหว่างตัวแท่นชาร์จกับตัว ตัวยิงนะครับ แต่แท่นชาร์จก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์อยู่ดีนะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth ที่ลิงก์ระหว่างตัวสแกนเนอร์กับ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ทีนี้ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวตัวอุปกรณ์มาให้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สามารถสแกนได้ทั้ง วัน ดี Barcode นะครับ หรือ Barcode ทั่วไปที่เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ ทู ดี Barcode หรือว่าที่เราเรียกกันว่า คิว อาร์ Code นะครับ ในส่วนในกล่องเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีสายห้อยคอนะครับ ห้อยคอห้อยมือก็แล้วแต่เราจะห้อยนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ซึ่งก็เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ ทีนี้จะบอกว่าตัวนี้มันสามารถที่จะพกพาไว้สมมุติว่าเราเอาไปต่อกับ iPad หรือว่าต่อกับโน้ตบุ๊กสำหรับเช็คสต็อกหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาใช้กับ Loyverse หรือว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนแอปมารับรองอย่างนั้นนะครับ คือเราอ่ะจะไม่สามารถยิงขายได้เลย แต่ว่าเราสามารถจะไปที่ช่อง search แล้วยิงสินค้าขึ้นมาได้นะครับ ทีเนี้ยถามว่าตัวที่สามารถยิงขายได้เลย มันก็จะเป็นตัว Socket Scan นะครับ ซึ่งยี่ห้อนั้นดี แต่ราคาก็จะแพงกว่าอันนี้เท่าหนึ่ง <laughs> นะครับ อันนั้น อันนั้นหมื่นกว่าบาท อันนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับ ทีเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลอง pair ให้ดูนะครับ แล้วก็ pair กับ iPad ได้เลยนะครับ พอเรา pair กับ iPad นะครับ มันคืออันแรกนี้นะครับ บี เอส บี เอส แปดสิบ นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะเอาไป <coughs> สแกนอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมจะลองสแกนผลิตภัณฑ์ให้ดูนะครับ นี่ผมเปิดโน้ตขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมบอกไปว่าที่ตัว Loyverse อ่ะมันใช้ไม่ได้เนี่ย มันก็มีวิธีอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นวิธี work around มากกว่านะครับ เช่นเดียวกันกับพวก Shopify หรือว่า Square หรือรุ่นต่างๆเหมือนกันนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ Socket Mobile แต่อันเนี้ยผมว่ามันก็เหมาะสำหรับการที่เราจะเอามาลงสินค้า หรือว่าเอามาเช็คสต็อก ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราไปที่ item นะครับ แล้วเราต้องการลงสินค้านะครับ แล้วเราพิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรเสร็จแล้ว ตรงบาร์โค้ดเนี่ย เราสามารถที่จะยิงได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคีย์ตัวเลข เดี๋ยวมันพลาดนะครับ ซึ่งเราก็ซื้อตัวนี้ไว้อะเอาไว้ลงสินค้าก็ได้ หรือเอาไว้เช็คสต็อกก็ได้นะครับ เอาไว้กรอกข้อมูลใน Excel ก็ได้ ซึ่งมันก็จะรวดเร็วกว่าที่เราจะมานั่งคีย์นะครับ มันเหมือนคีย์บอร์ดอันนึงอะครับ ยิงตรงไหนมันก็ขึ้นอันนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูนะครับ แบบที่เป็นบาร์โค้ดสองมิติ หาไม่เจอเลยพิมพ์ออกมาอันนึงอะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับ สมมติว่าเป็นช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบทุกอย่างออกไปก่อน ปึ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ มันก็อ่านออกมาเป็นตัวอักษรได้ บาร์โค้ดสองมิติกับบาร์โค้ดสามมิติก็จะต่างที่ว่าบาร์โค้ดสองมิติสามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้นะครับนะครับทำไมคีย์บอร์ดมันไม่ขึ้นวะอ๋อจึงอ่าลบให้ดูนะครับ บาร์โค้ดสองมิติ ข้อดีคือมันจะมีตัวกากบาทเนี่ยครับ เวลาเราใช้งานมันเนี่ยมันจะจะมีกากบาทอยู่นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู มันทำให้เราเล็งง่ายเนี่ยครับ กากบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราเล็งไม่น่าพลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ลองดูในเว็บ Sawasdee POS ได้นะครับ ของก็มีสต็อกอยู่บ้างนะครับ บางครั้งก็ขาด ก็ต้องลองทักแชทมาดูนะครับ ว่าสนใจหรือเปล่านะครับ ก็บอกเลยว่ามันเอามาใช้กับ iPad แล้วใช้กับแอปต่างๆในการยิงขายของไม่ได้นะครับ แต่ก็เหมาะกับการที่จะเอามาทำลงสินค้า ทำ Inventory นะครับ หรือว่าเอามาเช็คสต็อก มันก็อันเดียวกันกับ Inventory หรือว่าเอามาอ่าน คิว อาร์ Code ลงใน Notepad ลงใน Word ในการทำเอกสารนะครับ ในการบริหารจัดการ ใน Sizing เท่านี้ น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวราคา ซึ่งก็ไม่แตะหมื่นนะครับ มันเคยมีโปรโมชั่นเหลือแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ก็ลองเช็คดูนะครับ ในเว็บ Sawasdee POS นะครับ ก็จะเป็นราคาปัจจุบันนะครับ ถ้าสนใจยังไงรุ่นนี้ก็ลองติดต่อดูนะครับ ก็อ่านได้ทั้ง หนึ่ง มิติ สอง มิติ ขนาดก็เหมาะสมนะครับ ผมว่าก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็น Developer นะครับ เป็น Dev นะครับ ถ้าเอาไปใช้กับแอปต่างๆที่คุณ Dev เนี่ย โดยเฉพาะใน อ่า environment ที่ต้องการพกพาไปได้นะครับ ก็ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียว แล้วก็ราคามันได้ด้วยครับ เพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้อที่เป็นแบบ Zebra หรือว่า Socket Scan อะไรพวกนั้นก็จะเป็นหมื่นอัพอะครับ ก็ลองดูนะกันนะครับ ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม Sawasdee POS ด้วยนะครับ